สวัสดีค่ะ Good morning มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับเลยาชาแนลชะนีมีช่องช่องที่สารแนยืนหนึ่งคนฮักเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสนเนาะค่ะเนาะ วันนี้ก็ตื่นสวยนะคะ ตื่นมาก็สวยเลย สิบเอ็ดโมงเช้าตื่นสวยมากนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องตั้งนาฬิกาปลุกเนาะ ตื่นมา ก็ไปเห็นข่าวหยังก็ ผู้หญิงวัยห้าสิบเข้าแจ้งความว่าสันอยากได้ผัวฝรั่งเลยถูกหลอกหลอกหยัง คลิปนี้เรื่องบ่วะบอกคำนี้ได้บ่วะเดี๋ยว อันอยากได้ผัวฝรั่งมีคนที่ทำตัวเป็นนายหน้าน่ะนะก็คือแบบว่าเอเจนซี่เนาะ มาบอกว่าสิติดต่อผู้ชายอังกฤษให้ว่าซั่นโดยเสียสามหมื่นรวมๆไปเสียเป็นเจ็ดหมื่นหรือเปล่าวะอ่านข่าวไม่แน่ใจแล้วก็ปิดบล็อกหายไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยจังย่ามใดดอกอันคนไทยสิเศร้าเสือเรื่องพวกหาผัวให้กันจักเทื่อพี่น้องเอ้ยขนาดผัวไทยนำกันยังเว้ากันสื่อสารรู้เรื่องกันยังได้ผิดได้ป๋าได้พ่านกัน มันก็ยังบ่ได้ว่าสิอันนี้เนาะอืม ระบาดนี่ ผู้หญิงวัยห้าสิบอันนี้บ่ได้บ่ได้บูลลี่หรือบ่ได้ดูถูกหรือบ่ได้หยังเนาะพี่น้องเนาะผู้อื่นเพิ่นก็มาเฒ่าเพิ่นอาจสิ success หรือว่าสำเร็จในชีวิตคู่อิหยังเพิ่นก็ได้ดวงไผวาสนามันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าถ้าให้ข้อยเว้าในความเป็นจริงมุมมองของข่อยเด้พี่น้อง อันถ้าอยากเดินสายฝอน่ะข่อยให้คิดสติไว้เลย อันนี้เอาเอาไว้เปรียบเทียบคิดกันเอาเองเนาะข่อยบ่ได้แบบว่ากันซีนหรืออีหยังของไผเด้อต้องฟังเจตนาข่อยนำเด้อ ฟังเจตนาอีฉันก่อนเด้อค่ะ ในการเว้าแยกแยะคิดวิเคราะห์เด้ออย่าว่าโอ๊ย อันข่อยก็ไปเจ็ดสิบปีข่อยก็ไปห้าสิบปีข่อยไปหกสิบปีผัวข่อยฮักขอหอมคือแม่นอยู่จ้าบ่ได้ว่า อันนั้นบ่ได้ว่ากัน แต่ว่า เจ้าก็ต้องคิดเบิ่งว่า เออคู่มื้อเนาะกฎหมายมันเปลี่ยนไปคู่มื้อพี่น้องบ่ว่าสิประเทศใดเป็นยุโรปหรืออังกฤษอังกฤษบ่ได้อยู่ในเชงเก้นเนาะค่ะเนาะเอออัน หรือว่าประเทศใดๆตอนนี้นั่น การที่เฮาสิมาอยู่หนึ่งล่ะ การเป็นเมียฝรั่งถามว่าง่ายบ่ง่ายมันก็ยากบ่ยากบ่ก็แล้วแต่คนเนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่ความคิดและมุมมอง แล้วแต่คู่ของเฮา บางคน บางคนก็ได้ผัวรวยก็อันนั้นก็วาสนากีเพิ่นแต่บางคนก็อาจสิได้ฟลุกรวยแต่ไลฟ์สไตล์บ่คือกันก็ต้องเรียนรู้วัฒนธรรมกันใหม่หรือว่าบางคนก็ได้ผัวทำมาหากินมันก็มีหลากหลายเนาะพี่น้องเนาะหลากหลายกันไป อันนี้ว่าเว้าถึงรวมๆเด้แต่ว่าสิ่งที่เราต้องเจอในการได้ผัวฝรั่งคืออะไรหนึ่งแหละอันดับแรก วัฒนวัฒนธรรมที่แตกต่าง การสื่อสาร อันนี้ก็สำคัญเด้อพี่น้อง ลางเทื่อเว้ากันบ่เข้าใจ เขาเติบโตใหญ่มามันแตกต่างจากเฮา แม่นบ่อืมผู้ลางคนปรับตัวได้เออก็หลายคนก็บ่ได้มีปัญหาดอกพี่น้อง แต่ว่าสิให้ฟังสิให้ฟังซื่อๆก็บ่แม่นเรื่องน่ากลัวน่าย้าน แต่ว่าก่อนสิไปทุ่มเงินให้เขานายหน้าปานนั้นน่ะก็คิดเบิ่งคักๆซะก่อนเนาะอืม บ้าน เขาสิว่าจั่งใดล่ะ สมัยนี้คนไทยอยู่ต่างประเทศก็หลายฝรั่งก็ไปเมืองไทยก็หลายเขาก็ฉลาดขึ้นหลายกว่าเก่าเด้พี่น้องบ่ได้ว่าเขาปึกดอกแต่ว่าแต่ก่อนมันบ่ได้มีสิ่งยั่วยุเนาะบ่ได้มีโลกโซเชียลเนาะพี่น้องเนาะบานประเภทว่า อัน มันสิมีอยู่บ่ซุมสิให้หมู่หาผัวให้นั่นอันซุมสิให้หมู่หาเมียให้นั่นฝรั่งคุมื้อนี่พี่น้องข้อยถามแหน่นอกจากโอเคเฒ่าบ่รู้อินเทอร์เน็ตอีหลีจั่งซั้นอาจสิใกล้เกษียณไปแล้วก็ได้จั่งซี้หรือว่าเกษียณไปแล้วหมู่เจ้าก็สิมาปัวมันอยู่บ่ข้อยถามดู บาดนี้พอมาอยู่แม่นบ่พี่น้องมาอยู่บาดนี้โอเคถ้าเป็นเด็กเล็กเด็กน้อยตั้งใจสิเดินสายสายฝอมาตั้งแต่อันยี่สิบปีสิบห้าปีอิหยังก็ว่าไปเนาะคือยังหนุ่มยังสาวนะพี่น้องอยู่ในวัยฝ่าฟันน่ะนะเออสามสิบ สี่สิบอิหยังก็ว่าไปเพราะว่าการสิมาอยู่น่ะได้วีซ่ามันก็บ่แม่นว่าเขาสิให้แต่งงานปุ๊บเขาสิให้เจ้าอยู่นำกันตลอดชีวิตเลยเด้มันก็สิต้องมีการต่อวีซ่าแต่งงานวีแบบว่าอันชั่วคราวแล้วก็ไปถาวรถาวรแล้วก็ไปสัญชาติเนาะก็แล้วแต่สะดวกไผมันแต่ว่า เขาบังคับหมู่เจ้าไปโรงเรียนได้บัดนี้อืม ในการยื่นวีซ่าหลายๆประเทศตอนนี้หลายๆประเทศตอนนี้ก็คือถ้าเจ้าสิแต่งงานเฮ็ดวีซ่าเทื่อแรกเจ้าก็ต้องยื่นภาษาแต่ว่าต้องเรียนภาษาโอเคถ้าไปอยู่ประเทศที่เว้าภาษาอังกฤษเป็นหลักเลยนั่นก็โอเคค่อนข้างสิง่ายแต่ถ้าเจ้ามาอยู่ประเทศที่ใช้ภาษาบ้านเขาเป็นภาษาหลักภาษาราชการอย่างสโลวีเนียนี่ตอนนี้สโลวีเนียก็ประกาศกฎหมายออกมาเนาะพี่น้องเนาะว่าเออไผสิยื่นวีซ่าต้องผ่านระดับนั้นระดับนี้เออก็ว่ากันไป นี่คือสิ่งที่เฮาต้องเจอเฮาเป็นคนวัยห้าสิบล่ะพี่น้องเฮาสิพร้อมไปเรียนรู้ใหม่บ่โอเคผู้ลางคนว่าฉันพร้อมเออพร้อมก็พร้อมข้อยก็บ่ว่าเจ้าเนาะเออนั่นก็เป็นก็เป็นเรื่องของเจ้าโอเคเจ้าพร้อมเจ้าก็มาอันก็บ่ได้ว่ากัน แต่ว่าบาดนี้ก็คือเจ้าบอกว่าทุกมื้อนี้โลกอินเทอร์เน็ตโลกโซเชียลมันมีหลายถ้าคนบักอันนั้นน่ะถ้าบ่เฒ่าเล่นเน็ตบ่เป็น มันก็สิไปเลาะแล้วเนาะบางคนก็สิว่าอุ๊ยอันบ้านเขาเขาเป็นคนเลือกหลายเขาอยากได้คนไทยเขามักคนไทยว่าจั่งซั้นเขาก็สิหาในอินเทอร์เน็ตเป็นตัวหรือว่าเขาขี่เครื่องบินมาเมืองไทยตัวเขาสิมาให้หมู่ติดต่อหาเฮ็ดหยังหมู่ความเป็นหมู่พี่น้องความเป็นหมู่น่ะเออเพื่อนฉันคนนี้ดีนะนู่นนั่นนี่ใช่ไหมเพื่อนฉันคนนั้นดีนะคนนี้ดีนะแต่ว่าต้องเข้าใจด้วยว่าสถานการณ์เขามาอยู่ในฐานะผัวเมียคู่รักสองคนเขาจะเข้ากันได้ไหมมันเป็นปัญหาเพราะฉะนั้นอย่ามาบอกข่อยข่อยหาผัวให้ไผได้แต่ข่อยหาเองก็ยังบ่คักอยู่ถ้าบักมันดีปานนั้นข่อยก็เอาเองแล้วเนาะเขาสิให้เจ้าเฮ็ดหยังเงยเพราะฉะนั้นอย่าปึกเสียเงินค่านายหน้าให้ไผเด็ดขาดอยากเว้าอยากแชทกับผู้ชายเออผู้ลางคนดวงดีใส่อันเน็ตใส่โซเชียลเป็นกับพูนค่ะไทยเลิฟลิงค่ะ Tinder ค่ะหาเข้าไปค่ะบาดูมันเอิ้นไปอันนี้ซะก่อนก็ไปตัวสิย่านหยังเฒ่าปานนี้แล้วมันบ่ได้หักค่าตัวโย่ <laughs> แม่นบ่ ไปแหล่งที่มันมีพุ่นภูเก็ตพัทยอกพัทยากระบอกกระบี่หม่องมีนักท่องเที่ยวพุ่นเขาบ่เคยได้ยินผู้หญิงพัทยาถืกฝรั่งหลอกจักเทื่อเด้อมีแต่ผู้นั่งอยู่เฮียนโจโกนะว่าเจ้าของคักนั่นถืกฝรั่งหลอก เขาบ่ได้สนใจดอกจ้ะอืมฉัน virgin อะไรนะฉัน virgin from the jungle นะบ่มีไผเขาอยากได้ดอกค่ะเออเขาบ่ได้สนใจดอกเจ้าสิเป็นอันช็อกโกแลตหรือจะเป็นทำอาชีพอะไรมาประไอมาก่อนน่ะ เขาพอจะพอกันคลิกกันถูกใจกันเขากับรับเลี้ยงดูหรือว่ามาทำมาหากินซอยกันพี่น้อง แม่นบ่เพราะฉะนั้นข่อยสิเห็นมาหลายข่าวละอันซุ่มถืกหลอกถืกหลอกเนี่ยบ่ว่าสิเป็นสแกมเมอร์ทั้งหลายนะคะสแกมเมอร์ทั้งหลายที่แบบว่าเออโอนตังไปให้นะหลอกให้รักนุ่นนั่นนี่เพ้อเจ้ออันผู้ใส่อันนี่ดีปานใดเขาสิมีเวลามาทักเฟซบุ๊กหาเธอเธอเป็นบ้า อืมอันซุ่มใส่สูทนางแปะแจ้ใส่สูททหารน่ะมันตั๋วเผลอๆบักอันนั่งจุ่มตากันกรอบๆที่ว่าเป็นอันน้อยตาเป็นกรอบตาเหลี่ยมเมาๆนั่นน่ะเออมันตั๋วหมู่เจ้าหมู่เจ้าก็อย่าสิพากันหลงอันนี้หลาย อันละก็รุ่นบอกว่า โอนเงินไปให้ต้องเสียค่าภาษีมันอยู่โลกใดยุคสมัยนี้บ่มีโอนเงินเสียภาษีค่ะ ถ้าภาษีสิไปคิดจังไดคิดเงินเข้าบัญชีเจ้าหลายๆผุนธนาคารเขาสิอันนี้จัดการกันเองกฎหมายเขาออกนั่นน่ะรายได้ผู้เสียภาษีรายได้เกินรายได้นี้มาจากไหนเขาสิถามเอาเองพุ่นน่ะบ่แม่นว่าโอนอ่าเงินจะไปถึงแล้วนะ ต้องโอนเงินมาเสียภาษีก่อนอย่าปึก เขาคลิกปึ้งผ่านแอป TransferWise ผ่าน Lenovo อีหยังก็ว่าไปเขาหอดภายในอึดใจถ้าโอนผ่านบัญชีธนาคารกะหนึ่งวันสองวันทำการเข้าธนาคารปุ๊บปั๊บธนาคารหากินแล้วบ้านนี้อันภาษีสิอยู่หม่องใดภาษีอยู่หม่อง อันผัวเจ้าเลี้ยงดูดี ปีหนึ่งเงินเข้าบัญชีหลายล้าน เดี๋ยวสรรพากรเขาก็ตรวจเอาเองแหละเออบ่ต้องมีไผมาโทรมาบอกมาแจ้งหมู่เจ้าหมู่เจ้าอย่าปึกนะคะ เออ อันเบิ่งข่าวเบิ่งข่าวนำเออบ่แม่นแต่เบิ่งแต่เรื่องเรื่องเฝ้าเว้าพื้นคนนี่ตบมือสวดๆเบิ่งเขาตั๋วเบิ่งผู้ชายหล่ออืมว่าซั่นโอ้ยอย่าเครียดให้ข่อยเด้อข่อยเว้าข่อยเป็นห่วงพี่น้องข่อยเว้าด้วยความเป็นห่วงเนาะเป็นห่วงเป็นใยบ่อยากเห็นข่าวอันนี้หลายๆเออกับคือกันถูกหลอกมาเฮ็ดงานหั่นล่ะกับคือกันถูกหลอกมาเฮ็ดงานเสียค่านายหนงนายหน้านั่นล่ะก็พิจารณาเบิ่งดีๆนะจ๊ะเป็น เอฟ ซี เลยาต้องฉลาดต้องทันคนนะ อืม คิดเบิ่งคักๆอย่าไปหลงเพ้อลำพัน อันข่อยนี่อันเฮ็ดเฟซใหม่ขึ้นมาแฮงผู้บ่าวไทยโปรไฟล์รอโปรไฟล์ดีมึงสิมาคุยกับกูหยังกูสันนี่เฒ่าสี่สิบหกปีพอแฮงอย่ามายากนำสันเด้อก็บอกว่าเล่นโซเชียลบ่ได้อยากหาผัว อันเขาบอกว่าให้สร้างปฏิสัมพันธ์บ่ได้สร้างอันปฏิสนธิข่อยบอกแล้วข่อยซูนเด้ข่อยบ่ได้บอกดอกเพราะว่าข่อยต้องการยอดวิวนำซุมมันข่อยก็กดเขาเอิ้นว่าหยังกดกดปิดน่ะนะกดปิดการแจ้งเตือนน่ะนะมัสนะกดไว้กดไว้บ่ให้โทรบ่ให้ส่งข้อความกดไว้แล้วพอทีนี้มันก็สิแบบว่า อันมันก็สิมีเลือกให้ยี่สิบสี่ชั่วโมงหนึ่งวันเจ็ดวัน อันหรือว่าจนกว่าเราจะเปิดเองขอกดปิดแม่งเลยค่ะ แต่ว่าค่อยเอามันไว้ในส่งค่อยอย่างนั้นแหละ เออ นี่ล่ะ อืมมาตึกนะจ๊ะ โอเค คลิปนี้ก็มาบอกซ้ำนี่แล้วนะพี่น้องเนาะหวังว่า เอฟ ซี ของข่อยสิแบบว่า อยู่เป็นไม่เป็นหลง หาผัวฝรั่งนู่นนั่นนี่อยากได้หาเองพุ่นอ่ะเยอะแยะ อยากคุยอยากฝึกภาษาอังกฤษกับแชทมันไปโหลดอันความแชทบ่เสียหายแต่อย่าไปหลงความหักในโลกโซเชียลพี่น้อง เออบ่ทันได้รู้อยู่ว่าเขาเป็นไผแต่ถ้าเขาบอกว่าข่อยสิมาเด้อว่าซั่นข่อยสิมาเด้อนู่นนั่นนี่เอาถ้าคุยกันเบิ่งคักเปิดกล้องเบิ่งคักแล้วก็ อันเขาส่วนไปกับไปโลดพี่น้อง อันนั้นบ่ได้ว่ากัน อืมอย่าไปคาดหวัง ไปม่วนน้ำแตกแล้วก็แยกทางกันก็บ่เป็นหยังถ้ามันบ่ใส่บ่แก๊บบ่ปัก อันนี้บ่ได้ว่า แต่อย่าสิไปเสียเงินให้มัน โอเคเนาะจ้าไปแล้วคลิปนี้บ๊ายบาย